In the sun, but the wine and the song, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons have all gone. Oh, Michelle, my little one, you gave me love and taught me
แยกแยะมาเลย
ครั้งที่สองในรอบ สองสัปดาห์อาทิตย์ละครั้ง ลุกได้อาทิตย์ละครั้งเออมานั่งเด่นอาทิตย์ละครั้งได้เหรอแข็งแรงแล้ว
แกงนั่นน่ะ ว่าแกง
<laughs> คุณยาย คุณยายลุกได้นั่งได้อาทิตย์ละครั้งแล้ว
โอ้ มันแก่มันดอก
เจ็บเขาก็อดทนนะแม่ทุกนี่ เขาก็สิมาเบิ่งให้แล้วล่ะ
คนหลายแล้วเขา
บ่ป้อนหลายบ่ป้อนหลาย เอาเฮาได้ค้างกันบ่ โอ้แล้วแล้วสิโอ้ <laughs> การแล้วแล้ว อันนี้บ่ค้างเนาะ เออ
นำหนึ่งไปรวด
นับหนึ่งไปโลด ก่อนมันมันละเอียดละเอียดนะแม่เนาะ
เอ้ย
พุ่นน่ะปลา ปลาก็ขึ้นมากินข้าวปลาก็ขึ้นมากินข้าว
บ่นอนนั่งจากแมว
เอออ่อนซ้อนแหน่หั่นล่ะ
อาจจะตัวใครก็ไม่ได้แค่นี้
บ่บ่ต้องคิดว่าจั่งใดเลย เอาส่ำเราสามารถอยู่ได้กับลูกนี่ดีแล้วอย่าอยากไปได้มันไปบ่ได้แล้ว อยากก็ได้แต่อยากอันนั้นบ่ให้อยากเลยจบ เนี่ยปลานี่ ปลาอย่างงามเลย แต่ปลามันก็สิ อืม
แรงแล้วมั้ง
เอาแรง เอาแรงเลย
สองแล้ว
แม่นบ่
มาตรฐานมั่นคง
สามแล้ว เนี่ย
มื้อนี้เราสิมีแถมบ่ก่อ
อืม
บ่แถมเลยติ
อืม
เอ้ายามไปซื้อของคือขอของแถมอยู่
ของไว้ไว้ของกินเขาไม่แพง
เอ้ากินข้าวก็บ่ให้แถมบัดนี้แหม คันเรากินได้แซ่บเราก็กินหลายหลายโลดแหล้ว อือๆๆ
หาแล้ว
ฮ้วยเว้าให้หลงก็บ่หลงตั่วนี่ <laughs> คือกระดิกตีนดีแท้ ทางซ้ายนี่ กระดิกตลอด
เป็น
มันหักเป็น
คือน้องจำความได้น้องบ่เคยแอ่ว
นั่น จื่อได้อีก ป.หก
บ่ว่าตัวนี้
ถ้าเว้าไปแนวอื่นก็บ่หลงตั่วนี่แหม โอ้
ว่ามันมีให้แอ่วมีแมวมีของแม่เด้เอ้า ตั้งของแม่ขึ้นมา
ใส่
จะคำฮอนหาคำเราไป
ใส่ปากกับตำลึงนี่นี่
ฮอนหาคำเราไป
หาคำไปแม่
เสร็จแล้ว
โอ้เจ็ดแล้ว
อ๋อนับเบื้องใดนี่คือได้หาหนึ่ง
เสร็จแล้ว
แปดแล้ว
อ๋อ ท่านฮอดแปดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ คือเร็วแท้
พอแล้ว
เอาแล้ว โอ้ย บ่แถมพร้อม
อืม
อืม อืม แถมเลย โอ้ย
เรียบร้อย
อืมเก่งหลาย เก่งหลาย หมดเลยเกลี้ยงเลย
เอ้า ครบสิบแล้วบ่ คือเร็วแท้แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่คือเร็วแท้
นี่แหละ น้ำมันอันนี้
ทำบ่ออก
อืมเอาดูดไหม ออกบ่
อืม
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 อืม ล้างปากบ้างไหม ไปเอาทิชชู่มาหน่อย พี่ขอดมาทิชชู่มาให้แม่หน่อย
มาเต็มปากกูเลย
อืมอืมเสียวออกให้อยู่ อ่ะ น้ำก่อน
เอามา
อืมเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทิช